มันเรื่องอะไรมาหมดทั้งกระทรวง ไม่เข้าใจกระทรวงแรงงานอยู่อย่างแปลกนะ ตัวเองมีความสามารถแท้ๆแต่ต้องไปใช้ นักการเมือง ให้เขาไปช่วยเด็ก ในที่ถูกขังอยู่ในที่ต่างๆมาแล้วค่ะ มาช่วยแล้วค่ะ เด็กก็ดีใจอุ้ยสสคนนี้มาได้กินข้าวแน่แล้วแล้วกระทรวงแรงงานหายหัวไปไหนวะ ใครทำกระทรวงนี้ ไม่ฉลาด ไม่มีได้ดีหรอก ไม่มีอะไรจะกินเนี่ย ไม่เหมือนสาธารณสุข แล้วเราก็ทำงานอะไรก็ไม่รู้เรื่องก็งงกับไอ้คำว่าไตรภาคีท่านปลัดที่ จะขึ้นมาในวันข้างหน้านี้นะ ท่านเปลี่ยนคำนี้เถอะ รักสามเศร้านะมันชิบหายมาทุกเรื่องนะไม่ได้ดีทุกเรื่อง นะ อะไรก็ตามเนี่ยมันรักสักสามอย่างเนี่ยมันเราตายกระทรวงแรงงานตายทุกเรื่อง นายจ้างก็ฟัดเราไอ้ลูกจ้างก็ฟัดเราแล้วกูใคร ต้องนั่งปลอบประโลมให้คนนู้นคนนี้มันรักกันนี่คนนี้มัน ช่วยเหลือกันยันว่างานยากมากนะอยากจะกราบเรียนท่านผู้ประกอบการที่เคารพดิฉันอยากเห็นความเป็นคนไทยของท่าน อยากเห็นท่านไม่เอาเปรียบ ที่ทำงานบนผืนแผ่นดินนี้ ดิฉันขออัญเชิญพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระบรมราโชวาทว่า คนไทย ที่อยู่บนผืนแผ่นดินนี้ขอให้ทุกคนจงช่วยชาติไทยทั้งวัตถุจริยธรรมและภูมิปัญญา แต่ท่านเอาเปรียบ เวลาท่านขนคนกลับแรงงานกลับที่พักของท่านท่านขนเขาอย่างกับเขาไม่ใช่คน ขนเขาอย่างกับทาส กรมสวัสดิการแรงงานสังคมเห็นบ้างไหม เห็นหรือเปล่า คนเห็นคนไม่มีคุณค่าของคนนะเรียนว่าคนนั้นใช่คนไหม คนเห็นคนเป็นคนนั่นแหละคนคนเห็นคนใช่คนใช่คนไม่เราไม่ได้อยู่ในสมัยเลิกทาสเน้นอยากจะกราบเรียนว่าน่าสงสาร วันก่อนเนี้ยก่อนจะมาพูดก็เที่ยวหาข่าวก็ได้เจอรถกระบะคันหนึ่งมีเด็กอายุประมาณ17 18 16นั่งมาเต็มแล้วตากฝนมา เราก็ชวนนิสิตวิศวะขวางรถเลยบอกถามนี่คุณขนไปไหนเด็กเนี่ยมันบอกคุณไม่ต้องยุ่งเอาไปทำ ห่อขนมทอฟฟี่มา ดูสิคะฉันไม่เข้าใจอ่ะแล้วก็เอาแกตากฝนไปอย่างนั้นน่ะเรายังเป็นบ้านเมืองที่เป็นทาสเช่นนั้นหรือเรายังเป็นบ้านเมืองที่ไม่เห็นคุณค่าของความเป็นคนด้วยกันเช่นนั้นหรือ คำว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ยค่ะมากมายมหาศาลที่จะช่วยกันเราเป็นชาติพุทธศาสนาเราไม่เห็นมีความเอื้ออาทรเกื้อกูลเอื้ออารีต่อกันเลยกระทรวงแรงงานล้มเถอะค่ะอย่าอยู่เลย อย่าอยู่เลย แล้วรัฐมนตรีก็ออกมาบ่น ผมทำงานไม่ไหวแล้ว ทำดีกว่าทำไม่ดีกว่าบ่นทำไมแล้วมาเป็นทำไมรัฐมนตรีเป็นทำไม
ถ้าคนไทยยังคิดทำงานอยู่นั้น ผมคิดว่าน่าภูมิใจ นะครับ กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมนะครับ ท่านต้องทำงานหนักๆ ท่านต้องออกแรงเยอะๆ ผลักดันส่งเสริมให้มีการทำงานอยู่เสมอ ตรงนี้ผมว่าประเทศไทยไปรอด แต่ถ้าเกิดภาวะเศรษฐกิจในยุค IMF อย่างนี้ คนที่ตกงานคนที่ไม่มีงานทำแล้วเลิกคิดที่พยายามหางาน แล้วคิดจะไปปล้นเขา คิดจะไปจี้เขา ตรงนี้อันตรายที่สุดครับ เพราะฉะนั้นผมฝากความหวังไว้กับกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมว่า ท่านคือเชือกเส้นสุดท้าย ที่จะดึงให้คนไทยหรือปัญหาสังคมไทยของเราดำดิ่งไปกว่าเดิมหรือเปล่า ถ้าท่านไม่ออกแรงตรงนี้ปล่อยให้คนไทยหมดความหวังหมดอนาคตไม่สามารถเอาตัวรอด ด้วยการไปปล้นเขาไปจี้เขาปัญหาสังคมจะตามอีกมาเยอะแยะ อยากให้ท่านออกแรงหางาน เร่งงาน พัฒนางาน สั่งสมงาน คุ้มครองแรงงานนะครับผลักดันแรงงานเพื่อมั่นใจว่าสังคมไทยของเราจะไปตลอดรอดฝั่ง
ชะตาของพวกเราเหมือนกันทั่วประเทศแล้วเกือบจะทั่วโลกแล้วล่ะค่ะ นกเขานะคะ ปกติเวลาเราเลี้ยงมันเนี่ย มันจะขันว่าจุกรูจุกรูแต่นกเขาในประเทศไทยเนี่ยจะขันว่ากู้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 นะคะกู้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทุกคนเหมือนกันค่ะ เจอภาวะทั้งนั้นแหละค่ะดิฉันอยากจะให้กำลังใจว่าในฐานะที่ดิฉันเป็นสื่อมวลชนด้วย แล้วมาพูดให้กระทรวงแรงงาน อยากจะบอกว่า ชีวิตที่ผ่านพบมีลบและมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิมกำลังใจค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้มีเกียรติครับในกระทรวงของเราเนี่ยเราพยายามต่อสู้และช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานโดยตลอดเวลาผมชอบมากเลยกฎหมายบทนี้ก็บอกว่า ห้ามหญิงมีครรภ์เนี่ยจะไม่มีการถูกเลิกจ้างงานเด็ดขาดหญิงที่มีครรภ์เนี่ยนะฮะคือใครตั้งท้องเนี่ยเขาห้ามไล่ออกผมเห็นด้วยมากเลยฉะนั้นใครตรงมันมีปัญหาอยู่ในรีบตั้งครรภ์ด่วนเลยนะฮะ ภายในคืนนี้ยิ่งได้ยิ่งดีนะครับพยายามนะบอกสามีขอความช่วยเหลือป้องกันการตกงานกันดีกว่าเธอมาแล้วมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับนะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะจริงๆนะผู้มีเกียรติครับ ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าคนตกงานใครไม่โดนไม่รู้หรอกครับ เพราะตื่นนอนตอนเช้าเคยออกแต่ตี 4ไปทำงานง่วนทั้งวันกลับมาเจอลูกหน้าลูกหน้าเมียแล้วก็นอน กับวันดีคืนร้ายที่เกิดขึ้นตื่นขึ้นมาไม่รู้จะไปไหนและไม่มีอะไรทำความรู้สึกนี้สมมุติไม่ได้คิดเองก็ไม่ได้ ท่านเองก็ไม่เคยผมเองก็ไม่เคย เรามีหน้าที่อย่างนึงครับประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่3ไม่มีใครตายครับ แต่เราจะเห็นซากปรักหักพังทางสงครามได้ไม่ว่าจะไปตามร้านค้าที่ปิดกิจการตึกที่สร้างยังไม่เสร็จหมู่บ้านที่ร้าง ทุกอย่างนั่นคือซากปรักหักพังของสงครามผมรบกวนท่านช่วยบูรณะทหารกล้าของประเทศไทย ที่เขาหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วในวันนี้ให้ลุกขึ้นมีพลังและไปกู้ชาติผู้ใช้แรงงานทุกคนพร้อมแล้วสำหรับการช่วยเหลือของพวกเราขอให้เขาได้คิดในใจทุกคนว่าเราจะเป็นคนแรกที่เอาใจใส่และเป็นคนสุดท้ายที่ลืมเขาครับ
ตราบใดที่บ้านเมืองกำลังอยู่ในยุควิกฤตทางเศรษฐกิจกระทรวงแรงงานก็แย่ไปด้วย และตราบใดที่บ้านเมืองร่ำรวยกระทรวงแรงงานก็แย่อยู่อย่างเดิม กระทรวงแรงงานทำหน้าที่เหมือนท้าวมลีวราชว่าความ กระทรวงแรงงานทำหน้าที่เหมือนคนที่ต้อง ประนีประนอม ซึ่งกันและกัน แต่ดิฉันยังไม่เห็นด้วยว่า คนที่ประกอบการจะละวางประโยชน์ตนนั้นได้แค่ไหน ชาติไทยใช่ทาสชาติเอ๋ย ไทยเคยร่วมแรงแข็งขันไทยช่วยร่วมด้วยช่วยกันแรงงานร่วมนั้นเพื่อชาติไทย วันนี้เกิดครบ5 ปีขอจงสง่าสีสดใส จงมีแต่ความเจริญใจกระทรวงแรงงานสร้างไทยให้พัฒนา
โอ้
มันต้องอย่างนี้สิชาติไทยใช่ทาสโอ้โหเพิ่งจับคำของอาจารย์ได้วันนี้
ฮะ โอ้ เออ
20 <laughs> กว่าปีผ่านไปมันซึ้งเลยนะชาติไทยใช่ทาสเนี่ยโอ้โห
เออ 5 ปีกระทรวงแรงงานคือเขาเพิ่งจัดเป็นระบบเป็นกระทรวงถูกไหม
ตอนนั้นยังหมาดๆอยู่ ค่ะ
นี่คือเมื่อ20 กว่าปีแล้วนะ
ใช่
มาถึงวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แรงงานไทยอย่างเดียวแล้ว
อ้าว
อ้าวเดี๋ยวนี้เราดูแลแรงงานต่างชาติที่เข้ามาด้วยไง
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ถูกไหมแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยผมยังเคยคิดว่าทำไมไม่ตั้งชื่อกระทรวงแรงงานไทยแสดงเขามีวิสัยทัศน์เหมือนกัน
เขามองไปไกลเพราะว่าอย่างน้อย
มันไม่ใช่ไปเฉพาะแรงงานไทยถูกไหมฮะ
ทั้งส่งออกและนำเข้านะ
เมื่อสมัยที่เราดูจากรายการทีวีทีที่เราดูย้อนหลังเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังนิยมส่งคนงานไปทำงานต่างประเทศ
ถูกถูก
เช่นตะวันออกกลาง
แน่นอน
ถูกไหมฮะ
ใช่
ก็คือพูดง่ายๆว่าไปเอาแล้วเอาเงินส่งกลับมา
ที่ประเทศไทย
เขานั้นตอนนั้นก็คือมันก็มี concept อันหนึ่งไง
ว่า
ไปเสียนา กลับมานะเสียเมียเมื่อก่อนนี้นะ
เพราะอะไรไปนาน
เอาไปนาก็คือหมายความว่าต้องเช่าให้ขายนงขายนาไปเพราะว่าจะไปทำงานที่ไหนมันต้อง
จะเอาทุนไปเออต้องมีทุน
จ่ายเงินนะมันมีไอ้บริษัทจัดหาแรงงาน
อ๋อ เออใต้โต๊ะบนโต๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าไปเสียนาต้องยอมขายที่ขายนาเนี่ยเพื่อจะได้ไปทำงานนู่น
อ๋อ
พอกลับมาเสียเมียก็คือมัวตอนไปทำงานอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่กลับมาเมียก็ไปเป็นของใครแล้วก็ไม่รู้ถูกไหมฮะ
อ้าวเหรอ
เอานี่ไง
ตายจริงขนาดนั้นเชียวเหรอโอ้โห
ไม่ใช่ตายจริงมันตายไม่จริงแหละแต่ว่
<laughs> มันตายไม่จริง
<laughs> านี่คือภาพเมื่อตอนสมัยนั้นแต่วันนี้เราจะพบว่าแรงงานไทยเราไม่ได้ไปทำงานต่างชาติเท่าไหร่แล้ว
เออฮะ ไม่ต้อง
เหลือบางประเทศที่เราไปบ้างแต่น้อยลง
โอ้ย
เดี๋ยวนี้กลายเป็นเรานำเข้าไง
แรงงานต่างประเทศเข้ามา
อ้าวใช่ไงอย่างน้อยก็รอบบ้านเราสามใช่ไหมทั้ง
อุ้ยแต่ตอนนี้นะพูดก็พูดเถอะที่เราทำรายการกันอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่โควิดระบาดนะปิดประเทศอีกนะ
แต่ว่าพยายามเข้ามาไง
อ๋อ
ก็เห็นไหมทางแม่สอดทางจังหวัดตากอะไรต่างๆเนี่ยนะ
เออ เออลักลอบอะไรเงี้ย
พยายามเข้ามาถูกไหมฮะ
เออฮะฮะ
กัมพูชานี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
อือฮึ
แล้วก็จากลาวก็มีมาบ้าง
ลาวเวียดนามก็
แต่ที่มีมาหลงอยู่ในบ้านเราก็คือฟิลิปปินส์
มากเลยอืม
ใช่ไหมที่มาโทษทีมาสอนภาษาอังกฤษบ้างมา
เออเออใช่มาเป็นแม่บ้านอ่าฮะ
ทำงานแม่บ้านบ้างอะไรภาษาอังกฤษเขาดีถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าเราใช้แรงงานต่างชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะ
มากขึ้นนะมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก
ใช่ไหมมันกลับทางแล้วเมื่อก่อนเราส่งคนไปหาเงินกลับบ้านเดี๋ยวนี้เพื่อนบ้านส่งเข้ามาหาเงินกลับ
มาหาเงินกลับไปบ้านเขา
ถูกไหมฮะ
เออเอามาเป็นแรงงานที่ทำประมงอีกก็เยอะนะ
ใช่ไหม
หลายจังหวัดที่ทำประมงเลยนะแรงงานต่างด้าวทั้งนั้นเลยอือฮึ
ใช่ไหม เมื่อก่อนคือเขาบอกอย่างนี้แต่ละที่ในเรื่องแรงงานมันเป็นหัวใจสำคัญ
ค่ะ
อเมริกาเองเนี่ยเวลาเขาจะประเมินว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาจะดูอัตราการว่างงาน
โอ้เหรอ เพราะ
มันมีเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีการอัตราการว่างงานเยอะแสดงว่าช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดี อันนี้เป็นตัวที่ชี้ชัดเจนถูกไหมฮะ
โอ้แน่นอน แน่นอนเลยเพราะก็ต้องจ่าย
และถ้าเกิดว่าการจ้างงานมันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะดูตัวนี้
ฟื้นตัว เออฮะ
อัตราการขอเข้ารับความช่วยเหลืออัตราการว่างงานถูกไหมฮะ
เออฮะ
แต่บ้านเราเนี่ยมาถึงวันนี้อัตราการว่างงานมันก็ไม่แน่เพราะว่า
เออฮะ
หลายคนไม่ได้เข้าไปอยู่ในระบบแรงงานไง
เออไม่ได้
คือเป็นเจ้านายของตัวเองและค้าขายทำอะไรได้หมด
ไม่ไม่ไม่ขึ้นกับใครแล้ว
ไม่ขึ้นกับใคร
แล้วยิ่งมีออนไลน์เองด้วยโอ้โหแล้วก็มีการสั่งออนไลน์
นี่ไง ใช่ไหม
คือธุรกิจเป็นนายของตัวเองไปละ
ใช่ใช่ไหม
เออ
บางคนทำอะไรก็ได้หมดแล้วถูกไหมฮะ
SME ก็เนี่ยนะ สตาร์ทอัพอีกอะไรเงี้ยเออ
ไม่แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นพวกงานอิสระอาชีพอิสระ
อิสระละอือหือ
ถูกไหม
อือหือ
โอ้เนี่ยมันก็เลยโลกมันเปลี่ยนไปนะ
มันออนไลน์
ที่เราดูไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วกับเน่าโลกวันนี้มันถูกเปลี่ยนไป
ออนโลกออก ฮะฮะฮะใช่เพราะฉะนั้นเมื่อมันเปลี่ยนไปเราก็มีอะไรที่ต้อง
ใช่ไหม เปลี่ยนแปลง
กระตุ้นและเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะต้องสะกิดสะกิดกันหน่อยละมั้งเออเอาเรื่องอะไรดีตอนท้ายอย่างนี้
ทีนี้เดี๋ยวเรามา อย่างนี้ต้องคุยเดี๋ยวมาฟังว่าเราจะคุยเรื่องอะไรมันแน่ๆ
อย่างนี้ต้องคุยละไม่ได้ไม่ได้ เออ ไม่บอก